เบ่งกันนะ
พร้อมใช่ปะ เอาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม โอ้มันปังอ่ะ มันปังไม่ไหวแล้วสวยไหม
มันมืดอยู่อ่ะเดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ
มันมืดอยู่เพราะอะไรปะไฟอยู่ด้านหลังไงดอกหน้าเลยมืด <laughs> ขอสวยสุดนะย่อนโปง
อันนั้นไหมอ่ะอันนั้นใช่ไหมคะอันนั้นใช่ไหม
ดูด้วยเอาลองถ่ายใหม่ก็ได้ดูสวยไหมมุมใหม่ท่าใหม่ลองถ่ายหลายๆอันอันไหนสวยสุดเอาอันนั้นแม่
เรามีแม่คนเดียวนะโกโก้
เดี๋ยวนี้พูดเก่ง
ไม่ไหวค่ะเอาพาไปส่งที่ห้องเลยได้ไหมคะ
โอ้ยมีคนมีคนดีผู้ชายแล้วว่ะเอรันยอมเหรอ
ได้ยินได้ยิน
เออนี่มันลายเนาะ
เขาเมาเขาเมาผู้ชายพาส่งน้ำผู้ชายพาส่งน้ำน้ำ
ว้า ว้า ดูก็รู้ว่าผู้ชายไม่เอาดูปะ
นะครับ
อีดอกต่างเมาเลยค่ะ
น่าจะ
ต่างเมาเลยค่ะ
ตอนนี้
ผู้ปกครองมารับนะคะ
แวมไพร์สีสมอน
อุ้ย
เฮ้ยสีสมอนได้เข้าอ่ะ
เฮ้ย
พยอนปุงโอลิเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ยงงมาก
พัตเตอร์
เออกูจะฆ่าตัวตายกูจะฆ่าตัวตายนะกูฆ่าตัวตายนะกูจะฆ่าตัวตายนะ
เซนนาตาชา
กูจะฆ่าตัวตายแล้ว คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆเนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม จี ที เอ Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบความรุนแรงเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดงพวกหล่อนออกไปส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือนพี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้เจ๊จะทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรงมีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะส่วนใครที่โตแล้วก็มามาดูกันอีหอยเหมอ
ไม่นะ
ว้า ชีวิตในรั้วมหาลัยเวทมนต์ของนาตาชาดูจะเป็นไปได้สวยไม่น้อย ทั้งการเป็นนักเรียนและการเป็นผู้เสพฝึกหัด
วันนี้ใครน่าจะมาสอนท่าที่ทุกคนจะต้องใช้นั่งบนไม้กวาดไหมคะ
อ่า
ท่าที่
ล้อสำเภา
ที่
ท่าเทียน
ท่าที่เก้าอีโมที่เก้านะคะ เวลาทุกคนก้มลงไปเราต้องร้องห้องห้องห้องเพื่อเป็นการแบบเหมือนเวลาเราจะขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ต้องยันเครื่องขึ้นมา
อ๋อ
น่าจะสาธิตที่ดูค่ะ
ครับคุณ
โอเคค่ะโอเคลูก พร้อมแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
สองสามค่ะ
ว้าว
ตัวเกไปเลย
ได้ข่าวว่าบ้านเราให้นางออกไป
เอาไปค่ะ มันเรียกว่าท่าสไปเดอร์แมนนะคะ
อีบอกเท่าไหร่นะ
หกสามค่ะสองหกสามนะคะในเมื่อทุกคนกล่องตูดแล้ว ทุกคนจะต้องเปล่งเสียงดังคำว่า
โอเค
ถ้าพวกคุณไม่เปล่งเสียงนะคะ มันจะไม่ได้กล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อค่ะค่ะ เพราะเวลาเราขี่ไม้กวาดเนี่ย เราจะต้องเก่งและขาหนีบต้องหนีบไม้กวาดเอาไว้ไม่งั้นจะตกลงมาได้ค่ะ
จะหลุด
โอเค
โอเค
พร้อมนะคะ
พร้อม
พร้อมค่ะ
หนึ่งสองสาม ลุก
เออ
อีกรอบ
ห้องน้ำมีนะครับทุกคน
อีกรอบ
เผื่อใครจะทนไม่ไหว
อีกรอบค่ะ
คู่จะออกแล้ว
หนึ่งสองสามไปค่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการบริหารแห่งบ้านคิงกิราร่าวันนี้
เยโล
มันรอดมาก แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่คอยทิ่มแทงหัวใจนาตาชาอยู่ตลอดเวลา นั่นก็คือการหายไปของผอ.แฮมมอนด์ตลอดปีการศึกษาผอ.แฮมมอนด์ปล่อยให้หัวใจนาตาชาห่อเหี่ยวเคว้งคว้าง จนกระทั่งนาตาชาตกหลุมรักกับรุ่นพี่วินเซนต์ รู้ดีเนาะ
ลองขับมาเรื่อยๆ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 แล้วอยู่ๆก็เจอ
โอ้ยฉลาดดีจัง ชีวิตนาตาชามีสีสันและมีความสุขจนลืมความเศร้าที่อยู่ภายในใจ และแล้วเมื่องานพรอมครั้งที่สามใกล้มาถึง รุ่นพี่วินเซนต์ก็ได้ออกปากขอชวนนาตาชาเป็นคู่ออกงานพรอม
อันนี้จะลงแล้วใช่ไหม
จะลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะกระโดดน้ำแล้วก็ลงไปแล้ว
มามา
เอ้ยเดี๋ยวเกิดมาตาย
ภาพสวยๆมานี่มานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยมีอะไรจะคุยด้วย
อ่ะโอเคนี่ก็มีอะไรจะคุยด้วย
มีอะไรจะคุยด้วยไม่อย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
ว่า
มีอะไรจะคุยด้วย
ไม่ได้กูตายนะ
มามามารู้ป่ะมีอะไรจะพูด
ว่ากูต่อยนะพูดมา
อย่า พึ่งดิหา motion อยู่รีบ
เดี๋ยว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 กูตกนะ
อย่าอย่าเดินดิอย่าเดินอยู่เฉยสิ
กูว่ากูตาย
หา emote อยู่
เร็วๆกูจะลงแล้วกูหิวข้าว
หา emote อยู่ลง
ถีบ
อยู่เฉยสิ
หามั่ง นี่เนี่ย อะไรมึงเล่นอะไร
ฟังพี่หน่อย พี่มีอะไรอยากจะบอก
ว่า
วันนี้มึงทำกูเยอะนะวันนี้มึงทำกูเยอะนะ
<laughs>
ทำไมไม่ล่วงวะล่วงไปสิ
นาตาชาก็ได้ตอบคำรับเชิญของรุ่นพี่วินเซนต์แต่แล้วก่อนงานพรอมหนึ่งวันผอ.แฮมมอนด์ก็ได้กลับมาหานาตาชาอีกครั้งหนึ่ง
เอ่อคุณนาตาชาได้อ่านข้อความหรือยัง
อ๋อก็ได้อ่านแล้วค่ะผอ
จริงๆแล้วก็ตัวผมเองอยากจะมาอธิบายต่อหน้านะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้มันไม่มีโอกาส นะครับแต่ว่าวันนี้ผมมีโอกาสได้เห็นคุณนาตาชาพอดีก็เลยลองติดต่อไปดูว่าคุณนาตาชาอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็ผมอยากจะมาขอโทษต่อหน้านะครับนะที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้อยู่ ก็เหตุผลก็เป็นไปตามที่อธิบายในข้อความนะครับ แล้วก็ผมก็จะไม่แก้ตัวอะไรใดๆนะครับถ้าถ้าเกิดคุณนาตาชาจะรู้สึก ไม่ดีหรือว่าแบบรู้สึกไม่โอเคกับผม นะครับแต่ก็ อยากจะมา ขอโอกาสนะครับคุณนาตาชา ช่วยให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
อืม จริงๆนาชาคิดว่ามันก็ต้องดูกันต่อไปค่ะแต่ว่าที่ผ่านมานาชารู้สึกแค่ว่านาชาเหงาแล้วก็รู้สึกว่าอยู่กับเพื่อนแล้วมันมีความสุขมากเลยค่ะแล้วก็เห็นเพื่อนเขามีคู่รักกันแล้วก็มีคนคอยคุยเราก็เอ๊ะผอ.ไปไหนนะก็เลยรู้สึกว่ามันชินแล้วก็อยู่อยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกว่ามันมันสนุกกว่าค่ะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ว่าจะแบบจะเกลียดหรือจะอะไรนะคะนาชาแค่คิดว่าแบบมันก็ต้องรอดูกันต่อไปอะค่ะแต่ณตอนนี้นาชาแค่รู้สึกว่านาชาอยู่กับเพื่อนแล้วนาชาเฮฮาปาร์ตี้เดียวค่ะ
แล้วแล้วคุณนาชาพอที่จะให้โอกาสผมได้แก้ไขในสิ่งที่ผมผิดพลาดไปได้หรือเปล่าครับ
อืมหมายถึงผอ.จะเข้ามาอาหาบ่อยมากขึ้นเหรอคะหรือยังไงเอ่ยถ้าในการแก้ตัวของผอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่านาชาส่วนใหญ่ช่วงนี้จะอยู่กับเพื่อนมากเลยนะคะผอ
ก็ผมเชื่อว่าคุณนาชาน่าจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนตลอดเวลาเนาะมันก็น่าจะพอมีเวลาที่ผมพอที่จะมาหาคุณนาชาได้ แต่ผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมจะไม่ได้เข้าเข้าไปก้าวก่ายหรือว่าเข้าไปเข้าไปกวนนะครับตอนที่คุณนาชาอยู่กับเพื่อนๆนะเพราะว่าตอนที่ผมเห็นคุณนาชาอยู่กับเพื่อนคุณนาชาก็มีความสุข ดีนะครับ
ค่ะแต่ว่า
ผมสัญญาว่าผมจะ พยายามหาเวลานะไม่ได้พยายามสิผมมาหาเวลามาหาคุณนาชาให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะแต่ว่างานพรอมปีนี้เนี่ยนาชาไม่ได้ไปกับผอ.นะคะเพราะว่าตอนที่ผอ.ไม่ได้เข้ามามีคนขอนาชาไปงานพรอมก่อนแล้วค่ะแต่ว่าการไปงานพรอมครั้งนี้ไม่ใช่แปลว่านาชาจะเป็นแฟนกับเขานะคะก็แค่ไปงานพรอมเฉยๆค่ะแล้วก็นาชาก็แค่คิดว่ายังไม่ได้อยากจะมีใครค่ะก็ นั่นแหละค่ะ หวังว่าผอ.น่าจะเข้าใจนะคะ
วันนี้ผมต้อง ผมเข้าใจความรู้สึกครับ แล้วก็ ก็ ก็ เคารพการตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
คุณนาตาชา
ค่ะผอ
คุณนาตาชาไม่ต้องร้องไห้หรือว่า มันมันเป็นการตัดสินใจของของคุณนาตาชาน่ะ ตัวผมก็ต้องยอมรับการตัดสินใจนะครับ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่า
ค่ะ
ก็ ผมพยายามนะครับ แล้วก็อยากจะสื่อความรู้สึกของผมให้คุณนาตาชา ไป อาจจะทำได้ไม่ดี อันนี้ผมยอมรับว่าตัวผมเองผิด นะครับ ผมถึงมาขอโอกาสคุณนาตาชา แต่ ถ้าโอกาสมันช้าไป ผมก็พร้อมรับนะครับ แล้วก็เข้าใจคุณนาตาชา ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องโกรธ
ค่ะ นาชาว่า
เข้ใจดีครับ
คำว่าโอกาสอะค่ะ มันไม่มีคำว่าช้าหรอกค่ะ แต่ว่า นั่นแหละค่ะ นาชาก็เข้าใจผอค่ะ
ครับ ปีนี้ไม่เป็นไร ปีนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาแล้วก็ อาจจะดูแลคุณนาตาชาตอนที่ผมไม่อยู่ แต่ผมสัญญาว่า ถ้าเมื่อไหร่ผ่าน วันงานพร้อมไป ผมสัญญาว่าผมจะกลับมานะครับ แล้วก็ ผมจะทำให้คุณนาตาชายอมไปงานพร้อมกับผมปีหน้าให้ได้ครับ ผมให้คำมั่นกับคุณนาตาชาไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ แต่นาชาก็ต้องบอกก่อนว่านาชาก็ไม่รับปากนะคะว่าปีหน้าจะไปไม่ไปแต่ว่านั่นแหละค่ะนาชาก็จะพยายามอ่า ดูถึงความพยายามของผอนะคะ ว่า จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ผมเชื่อว่าการกระทำสำคัญกว่าคำพูดครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนาตาชายังเชื่อมั่นในตัวผมอยู่ ผมก็จะทำให้คุณนาคุณนาตาชาเชื่อมั่นในแบบนั้นครับ
ค่ะ แต่ว่าก็จะมีคนอื่นเหมือนกันนะคะ ที่เขาก็พยายามเพื่อนาตาชาผอจะไม่ยอมแพ้ใช่ไหมคะ
ผมว่าที่ผ่านมาตลอดชีวิตผมผมไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆ
อีดอกทอง โอเคค่ะผอ งั้น นาชาก็จะคอยดูนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง
ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสแล้วก็เข้าใจ ส่วนตัวผมเอง ผมก็เข้าใจตัวคุณนาชา แล้วก็ รับความคิดเห็นทั้งหมดของคุณนาชาครับ
ค่ะ ตราบใดที่นาชายังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตน นาชาก็จะให้โอกาสทุกคนอยู่แล้วค่ะ
ก็ขอเป็นตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับของคุณนา
ค่ะผอ
ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ <coughs> มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณนาชา แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้มีโอกาสบอกต่อหน้านะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่หายไปนะครับ ผมคิดถึงคุณนาชามากๆเลยนะ
ค่ะ นาชารับทราบค่ะ เพราะว่าผอก็พิมพ์มาในข้อความแล้วค่ะ
ผมเชื่อว่าคำพูดมันสื่อสารความรู้สึกได้ดีกว่าตัวอักษรครับ ผมก็เลยอยากมาบอกต่อหน้า
ค่ะ นาชา นาชาทราบค่ะ
ไม่ต้องร้องนะครับคุณนาตาชาไม่ไม่ต้องเสียใจกับ เรื่องที่มันผ่านมานะครับ มันเป็นเรื่องที่ที่ตัวผมเองนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณนาตาชา ทุกทุกทุกคนมีสิทธิ์เลือกครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะผอ
ครับผม
วันนี้
ตัวผมเองก็เช่นกันครับ ถ้าถึงวันใดวันหนึ่งที่
ให้
มันถึงเวลา
ให้กูพูดบ้าง
ทุกๆคนมีสิทธิ์เลือกเหมือนกัน
ให้กูพูดบ้าง
หรือตัวผมเอง
ให้ให้กูพูดบ้าง ค่ะนาตาชารับทราบค่ะ วันนี้ก็ต้อง
พอถึงวันนั้นพอถึงวันนั้นก็
ให้กูพูดบ้าง
ใจของกันแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่านาชาก็รับทราบถึงข้อความที่ผอ.จะสื่อค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่มาบอกกันวันนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณคุณนาชาเหมือนกันครับที่ยอมสละเวลาคุยกับผมนะครับ ก็เอาเป็นว่าปีนี้ผมก็ขออวยพรนะครับ นาชาก็ได้ไปงานพรอมนะครับกับได้ได้มีโอกาสต้องบอกว่าคุณนาชาได้มีโอกาสได้ไปได้ลงประกวดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ลงประกวดกับผมก็ถือว่าปีนี้ก็เป็นโอกาสของคุณนาชาที่ได้ลงประกวด ผมก็ขออวยพรให้ให้ชนะกับคู่ของคุณนาชาแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ ครับ
ขอบคุณค่ะผอขอบคุณค่ะผอ
แล้วเพื่อนๆน่าจะมารอกันแล้วแหละผมไม่กวนดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะผอไว้เราเจอกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องเสียใจ
บ้าบอ
ให้เวลาให้เวลามันค่อยๆทำอะไรให้มันชัดเจนแล้ว
โอเคค่ะผอ
โอเคครับ
งงมาก
ไม่ว่าจะคนไหนนกตลอด
ขนาดตำแหน่งนี้เธอยังโดนแย่งเลยเกากีเธอคิดดูสิ
นาตาชาร้องไห้ทำไมเธอ you sit sad now
เป็นดราม่าจังเลยตรงนี้
sit sad sit sad thank you
ผู้ชายแย่ง
อุ้ย
ส่วนฉันไม่มีคนไปไม่มีคนไปด้วยเธอ
เธอมาตัว
ผอไงเธอ
ได้เธอตัวท็อป
พักก่อนเนาะ
สิ่งที่นาตาชาพูดออกไปกับผอแฮมมอน นาตาชาเพียงแค่อยากถนอมน้ำใจเพราะผอแฮมมอนก็เอ็นดูและ take care นาตาชามาโดยตลอด เป็นความสัมพันธ์ที่แสนวิเศษมากๆ ที่ครั้งหนึ่งนาตาชาเคยได้รับ แต่มันก็ดูเหมือนเป็นความสัมพันธ์ต้องห้ามที่ถูกสาปเอาไว้ เพราะสุดท้ายแล้วนาตาชาก็ไม่สามารถพูดออกไปตรงๆได้ นาตาชาได้แต่บอกเป็นนัยๆให้ผอแฮมมอนรับรู้ เพราะลึกๆแล้วนาตาชาได้เทหัวใจไปให้รุ่นพี่วินเซนต์หมดแล้ว
I remember it all too well.
หนึ่งสองสามเดิน
บัดนี้ขบวนคาเลตประจำบ้านไลเกอร์ได้มาถึงฐานของประธานในพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้
สามสี่
สามสี่ยิง
ข้างหน้าทั้งหมดเดินสามสี่
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละสวย สวยมากสวยมาก
ถ่ายไว้ดีกว่าขึ้น สวยปะ
ไปแล้วเป็นไงบ้าง
Open link Copy link ไหนไหนไหน
ไปแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวอีกแป๊บนึงแหละเดี๋ยวก็มีลูกค้ารอแป๊บนึงนะ
อีดอกเร็วมากนะมึงเนี่ยฮะ
มีลูกค้าเข้า
รอวินเซนต์ก่อนเนี่ยปุ้งถ้ายืนประมาณเนี้ยจะเห็นปะมันต้องแบบมันต้องอย่าติดกันน่ะได้ปะประมาณเนี้ยแอคท่าก่อนถ้าไหนสวยๆบอกซิปยอนปุ้ง
อ่า position high อะค่ะ
position เอ้ยเท้าเอ้ยเท้าแล้ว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 
ค่ะ
หนึ่งนะ
พร้อมใช่ปะเอาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามโอ้มันปังอ่ะอ๋อมันปังไม่ไหวแล้ว สวยไหม
มันมืดอยู่อ่ะ เดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ
มันมืดอยู่เพราะอะไรปะไฟอยู่ด้านหลังไงดอกหน้าเลยมืด <laughs> มันจริงมะ
ห่างกันนิดนึงแม่เอฟเฟกต์มันทับกันอ่าโอเคประมาณนี้แม่ขยับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ
เจ็บหน้าน่ะอ่าเดี๋ยววินออกเฉียงเฉียงให้
ให้ลงเลยใช่ไหมคะ
ถ่ายถ่ายถ่ายขอสวยๆขอความสวยโอ้มันจริงเนาะ
ลงเลยไหมอ่ะ
ลงเลยก็ได้สวยสวยยังสวยยัง
จะให้ลงรูปเลยไหมนาตาชา
สวยไหมรูปสวยไหมอ่ะ
รวมไม่เห็นอ่ะ
ลงเลยก็ได้ลงก็ได้มันสวยก็ลงเลยก็ได้
ลงเลย
ขอสวยสุดนะย่อนโปง
อันนั้นไหมอ่ะอันนั้นใช่ไหมคะอันนั้นใช่ไหม
ดูด้วยเอาลองถ่ายใหม่ก็ได้ดูสวยไหมมุมใหม่ท่าใหม่ลองถ่ายหลายๆอันอันไหนสวยสุดเอาอันนั้นแม่
เรามีแม่คนเดียวนะโกโก้
เดี๋ยวนี้พูดเก่ง เนี่ยคาริน่าเนี่ยทำชุดให้สวยมากมือหนึ่ง
ว่าสวัสดีและยินดีต้อนรับนะครับผมนักศึกษา
เด็กๆปะ
ทุกคนนะครับผมเข้าสู่งานพรอมเต้นรำฉลองการปิดการศึกษานะครับผมเพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่เทอมใหม่ของ MYSTIC UNIVERSITY ครับผม
ตบมือปอบแปะ
เอาละครับหลังจากที่พวกเราทุกคนนะครับผมได้เหน็ดเหนื่อยและทั้งการเรียนและกิจกรรมมาตลอด
ฟาดคนใส่ใช่ฟาดคนใส่
การศึกษาที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดพิเศษนะครับที่ทุกท่านจะได้ผ่อนคลายและก็สนุกสนานในค่ำคืนนี้นะครับผมแล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมพลังงานเตรียมจิตใจและร่างกายนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่
พอน้องสารเนาะใช่น้องสารหรือเราจะเป็นนางวันทองสองใจดี
สักครู่นะครับตอนนี้เหมือนว่าสมองของศาสตราจารย์เทเวอร์จะอ้องไปแล้วนะฮะ
สมองออกงงมาก ไม่ไหวค่ะโอ๊ยพาไปส่งที่ห้องหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยมีคนมีคนดีผู้ชายแล้วว่ะเอรันยอมเหรอ
ได้ยินได้ยิน
เออนี่มันลายเนาะ
เขาเมาเขาเมาผู้ชายพาส่งน้ำผู้ชายพาส่งน้ำน้ำ
ว้าดูก็รู้ว่าผู้ชายไม่เอาดูปะ
นะครับ
อีดอกต่างเมาเลยค่ะ
น่าจะ
เมาเลยค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวผู้รายการจะเป็นคนรายงานต่อเองนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการประกาศนะครับผลการประกวดพาเหรดการเดินพาเหรดเมื่อวานนะครับ
ใครหน้าสู้ๆนะ
พาเหรดบ้านไหนวะเอาอีกสัก
รางวัลชนะเลิศนะครับ
คาริน่า
ประกวดเดินพาเหรดนะครับประจำปีการศึกษานี้นะครับ
ใช่ไหมเราเตอร์ คิงคุโร่ คิงปะไลเกอร์คิง
คิงกิโดล่า
พี่คาริน่าไปรับรางวัลจ้า สมมงสมมงมากสมมงมากสมมงมาก สมมงมาก เทียบเลย ไปไปก็ไป
มีรถปะ
จะมีไหมวันใดเห็นเงา เป็นเช่นเรา
เธอโชว์ครับ
โชว์ครับ
โอ้ยดอกกระบางเลย
เออไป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  เธอทำได้แล้วเคยหน้าเก่งมาก
เราจะมาเริ่มในส่วน ลำดับที่สี่เอ้ยลำดับที่สามก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลที่สามเอ่อบ้านดีเด่นที่สามที่สองนะครับแล้วก็ที่หนึ่งนะครับ
ชนะเพราะให้โน้ตแน่เลย
ลำดับที่สี่นี่น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่า
หลับแล้วค่ะ
เป็นยังไงนะเอาไว้ว่ารางวัล
อยากกินอ่ะกิน
บ้านดีเด่นนะครับ
ตา
ตายตาตามึนไม่อยากกินอ่ะ
ได้แก่ โคโรโซครับผม
ขอมาเลย
ก็ถือว่า
ไม่ขอกูหน่อยเหรอ
ไม่ดีที่สุดนะแต่ก็ยังอยู่ในลำดับที่สามนะครับ
เก่งมากค่ะ
รางวัลบ้านดีเด่นนะครับอันดับที่สอง นะครับได้แก่
ไลเกอร์
จะรู้ดีจะรู้ดี
ไลเกอร์
จะรู้ดี
คิงกิโดล่านะครับ
อ๋อไม่ใช่ยังยังยังเดี๋ยวฟินิกกับไลเกอร์
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่งไลเกอร์ที่หนึ่ง
ไลเกอร์ที่หนึ่ง
ไลเกอร์ต้องที่หนึ่ง
ไลเกอร์ไลเกอร์
อันดับที่หนึ่งและอันดับที่สี่ และบ้านดีเด่นนะครับ
ไลเกอร์
ประจำปีการศึกษานี้ได้แก่
ไลเกอร์
ไลเกอร์ครับผม
ไลเกอร์ฟังพี่นะเดี๋ยวปิดบ้านเลี้ยงฉลองครับ
เรียกว่าจาก
พี่ครับพี่เอาคู่หนูหนูพี่เอาคู่หนูไปค่ะ
ไลเกอร์จะปิดบ้านเหรอคะไม่มีบ้านไลเกอร์ในมหาวิทยาลัยแล้วเหรอคะ
ปิดบ้านเลี้ยงฉลองครับให้ตังครับให้ตัง
ความยินดีกับบ้านไลเกอร์ด้วยนะครับและแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
มีรางวัลกอง
สำหรับบ้านดีเด่นอันดับสุดท้ายนะครับผมบ้านฟินิกซ์นะครับไม่ต้องเสียใจไปนะ ปีหน้าเอาใหม่นะครับ ก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็พยายามทำบ้านของตัวเองให้ดีเด่นนะครับ
อ่านทางไหนนะ
นั่นแหละเออหันมาพอละ
นี่เหรอ
เออ
เกากีวันนี้เต้นไม่แรงนะไม่มีตำนานเนี่ยหรอวันนี้ปกติจะโดนไฟเผานะ
เดี๋ยวขอเชิญ
วันนี้มีแต่ตำนาน
ผู้เต้นรำที่โดดเด่นนะครับผมมาเต้นกันตรงตรงกลางของ
ถ้าไม่มีกูไปดำน้ำจมน้ำตายก่อนเดี๋ยวมา หาน้ำแบบหาที่ตายก่อน
แวมไพร์สีสมอน
อุ้ย
เฮ้ยสีสมอนได้เข้าอ่ะ
เฮ้ย
พยอนปุงโอลิเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ยงงมาก
ปัตเตอร์
เออกูจะฆ่าตัวตายกูจะฆ่าตัวตายนะกูฆ่าตัวตายนะกูจะฆ่าตัวตายนะ
เซนนาตาชา
กูกับฆ่าตัวตายแล้ว
เทเลอร์ลูซี่
เร็วเร็ว
โอเคครับตอนนี้ผมได้ผลคะแนนแล้วนะครับผมสำหรับผู้ที่มีคนโหวตมากที่สุดนะครับต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคะแนนนะครับห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับผม
เฮ้ย
ห่างกันแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับบอกตามตรงนะครับว่าสูสีมากๆนะครับและคู่ King และ Queen of Prom นะครับผมจำเทอมการศึกษานี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับ สีสมรและแวมไพร์ครับผม
ตบแล้ว ตบ
คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับผม
เสียเป็นแสนแขนไม่
คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับบอกเลยครับว่าแค่คะแนนเดียวนะครับ
ได้
ไฮยอนลืมบทหรือเปล่าไฮยอน
สูสีมากๆเลยนะครับ
ไป
ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะมองไม่เห็น
เขตสี่
จะไม่ไปไหนหรอกมึงจะจ่ายเงินกู
ไม่จ่ายใครดอกกูไม่ได้มง
ไปที่สีสมอนก็ได้
ถ้าไม่รู้นะคะ
แล้วก็
ขอแค่ญาติเยอะก็ชนะได้
ควีนนะครับควีนรุ่นแรกเลยแล้วกันนะ
ดีด้วยนะ
มาให้
On fire on fire
ยินดีด้วยนะ
ทีควีนในปีนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
ได้ ค่ะได้ค่ะตรงไหนคะเวทีเหรอตรงไหนคะ
อีป้าพอลล่าอยู่ไหน
หน้าเวทีอยู่ไหนคะอาจารย์
ไม่ต้องหรอก
อยู่ไหนคะ
กูบอกแล้วอย่าเป็นอแมนด้าอีดอก
คุณต้องเป็นเม็กซิโกใช่ไหม
โดนเล็กเลยเป็นไงล่ะ
สารเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
มันอแมนด้าเอาลืมอบลืมไปกันล่ะ
ลืมหรอเธอลืมหมดหรอ
อแมนด้าออฟตุ๊ก
ออฟตุ๊ก
สคริปต์สคริปต์มันก็มีอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
มาให้อยู่
เออ งงมาก
ขอบคุณมาก
บ้านอะไรครับ
ฮัลโหลค่ะผอ
เจ้าคนบ้านไหน
ครับเป็นยังไงบ้างครับงานพรอมปีนี้
อ๋อสนุกมากเลยค่ะ
ไลเกอร์ค่ะ
ก็เมื่อกี้ผมก็อยู่ในงานนะครับ ก็ได้เห็นก็ยังไงก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ
ค่ะ
และอันนี้อันนี้อันนี้
แต่ว่าเสียดายจังเลยอ่ะคะแนนเดียวเองอ่ะผอ
ใช่ใช่ผมอยากจะไปให้คะแนนด้วยซ้ำไปนะแต่ว่าผมให้ไม่ได้นะ
แต่ว่าสนุกมากเลยค่ะปีนี้
เรามาผิดเรามาซอยนานา
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะครับ
ได้ค่ะปีหน้าสู้ๆใหม่ค่ะ
ซอยนานาเลย
เป็นกำลังใจให้นะแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราค่ะมาปาร์ตี้กับเอ่อแฟรี่ค่ะอยู่ตรงเรือยอชต์
แต่ตอนนี้
ไปปาร์ตี้เรือยอชต์กันเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ไปไปกันหมดแล้วเหรอมีใครไปบ้างครับ
อ่ามีคาริน่ามีเกากี มีแก๊งแฟรี่ มีอ่าแก๊งแก๊งกระต่ายป่าด้วยค่ะ
เออมันมันรายงาน
กระต่ายป่าก็ไปเหรอ
ใช่เต็มไปหมดเลยค่ะกระเทยเยอะมากเลยค่ะ
ดีครับสนุกสนานดีนะ
ค่ะ
อันนี้เป็น after party กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีครับแมนแมนเตะบอลครับ
โอเคครับผมก็แค่อยากจะโทรมาให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อยากจะชมคุณนาตาชานะครับ วันนี้คุณนาตาชาสวยมากเลย
จับทำผัวหรืออาจจะไปเป็นผัวเขา
ขอบคุณผอมากเลยนะคะแต่ว่าผอเป็นไงบ้างคะวันนี้
ผมเหรอผมก็จัดงานตามปกติครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้แต่ดูคุณนาตาชาระยะไกลครับ
จัดการคนปีกเขียวโน่น
อยากจะเข้าไปหาเหมือนกันนะ
เขียวฟ้าโน่น
ก็ก็ต้องให้เกียรตินะครับคู่คุณนาตาชาด้วย
อ๋อค่ะ ไว้อ่าปีหน้าเดี๋ยวนาชาจะพยายามเอาควีนมาให้ได้อีกรอบหนึ่ง
ได้ครับสู้ๆนะครับ
โอเคค่ะผอไว้เจอกันนะคะ
ครับ
ไปดูห้องกันทุกคนนะกูว่าแล้วกูว่าแล้วเกากีต้องแบบอุ้ยงงมากเกากีก็เอ้ยฮยอนเกาเกากีจองห้องในเรือเลยอีดอก
เอาแล้วเหรอ
เออ
เอาแล้วเหรอ
ดูดิแรงมากแอบแอบดูดีกว่า พวกเธอจองห้องกันแล้วเหรอ จองห้องก็เป็นจองห้องจองห้องเหรอ
จองห้องจองห้องก่อนค่ะจองห้องก่อนค่ะ
คืนนี้คืนนี้ได้ผู้ชายชัวร์ใช่ไหม
ได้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 ค่ะได้ได้
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้เหรอห้องนี้โอเคห้องนี้นะเดี๋ยวนอนรอนะ
ไปตาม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 ลูกค้ามาค่ะไปตามลูกค้ามา
ในห้องน้ำในห้องน้ำ
มันขึ้นไม่ได้เหรอวะ
ไหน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 
ห้องน้ำอะไรมีอะไรห้องน้ำมีอะไร
เอ้าทำอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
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 ช่วยด้วยออกไม่ได้
ถ่าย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 เร็วถ่ายเลย
เพื่อนก็อุตส่าห์เป็นห่วงอ่ะ
แบ็คเมย์ทุกคนแบ็คเมย์ทุกคนแบ็คเมย์เอแล้ว
คนเรียกมา
เอแล้วแข่งไว้เอแล้วแข่งไว้เอแล้วแข่งไว้
กูปวดจีอีดอก
เขาบอกว่าจะให้เงิน
กูจะค่ะกูจะสี
เขาอุตส่าห์ตามหามึงกันทั้งเรือ
เออมาอะไรกับผู้ชายตรงนี้เนี่ยน่าเกลียด
เราคิดว่าจะให้แสนหนึ่ง
ถึง
คือ
เออ
ฟังกูทุกคนอ่ะกูอธิบาย
ถึงฉันอยาก เอ็ม เค ใช่ไหมเห็น เอ็ม เค แต่เธอฉันก็รู้กาลเทศะ
คือกูอ่ะปวดฉี่แต่กูไม่รู้ว่าเรือลำเนี้ยห้องน้ำอยู่ไหนกูเลยให้นางพามา
อ่า
อ๋อเชื่อเลยเชื่อเลย เชื่อเลยนะ
ไม่เป็นไรความสุขของเพื่อนให้เพื่อนไปเถอะไปเราไปกันเถอะทุกคนมา
คิดมาก
อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
น่าเกลียดเนาะน่าเกลียดอะเกากี
ใช่น่าเกลียด
เตรียมถ่ายคลิปแล้วครับ
ใช่